สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับ ความคืบหน้าของการที่เอามาอัปโหลดในตัวของวิดีโอที่จะเอามาให้ความรู้สำหรับการแชร์ประสบการณ์นะครับจากการทำสวนนะครับของผมที่ทำแล้วนะครับผมก็เก็บประสบการณ์แล้วก็เอามาถ่ายทอดแล้วก็มาเขาเรียกว่าเกิดการแบ่งปันผ่านตัวของช่องทาง YouTube นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้มันเป็นงานประจำที่เป็นช่วงท้ายปีนะครับก็คือเร่งสปีดในเรื่องของโครงการ PO ออกก็ต้องเตรียมเรียกว่าเรียกผู้รับเหมาเข้าโรงงานนะครับเพื่อที่จะไปทำในเรื่องของโครงการติดตั้งเครื่องจักรหรือว่าโครงการปรับปรุงงานอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราทำตัวของงานประจำนะครับแล้วก็ควบคู่ของงานสวนด้วยนะครับวันนี้ผมเห็นสมาชิกนะครับที่ได้มีการถามผมกันมาว่าทำยังไงนะครับให้ตัวของ น้อยหน่าเนี่ยมันเขาเรียกว่า ติดผล ไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องไปคุยว่ามันติดผลดกนะครับขอให้ติดผลก็พอนะครับสมาชิกก็ถามมานะครับ ปัจจัยในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวของ น้อยหน่าเนี่ยมันติดผลมันมีอยู่ ไม่กี่ข้อหรือว่าไม่กี่อย่างนะครับก็คือ1ในเรื่องของการดูแลต้นเนี่ยช่วงที่เราตัดแต่งหรือว่าจะทำให้ช่วงที่เขาติดผลเนี่ยเราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งนั่นเองก็คือมีการลิดตัดแต่งกิ่งนะครับพอแตกต้นขึ้นมานะครับเป็นแตกกิ่งพอกิ่งเริ่มสะสมอาหารสมบูรณ์เสร็จนะครับเราก็ต้องกระตุ้นในเรื่องของ ทางดินนะครับเราก็จะให้ตัวของไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าตัวของ ฮอร์โมนต่างๆซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับประเด็นว่าอย่างต้นตรงนี้เองเป็นน้อยหน่าพันธุ์นะครับเขียวฝ้ายเกษตร2นะครับเป็นต้นที่ แม่พันธุ์ที่เอาไว้ข้างบ้านนะครับไว้สำหรับ ทาบนะครับปีนี้ก็คือพอเราได้มีการ ตัดแต่งแล้วก็ปล่อยกิ่งนะครับจริงๆมันไม่ใช่เชิงตัดแต่งนะครับคือเรามีการทาบออกไปนะครับแล้วกิ่งมันก็ออกมาแล้วคราวนี้ก็เรายังไม่ได้ทาบนะครับมันก็ เป็นการติดลูกให้อย่างที่เห็นนะครับมันก็จะแทบจะมีทุกกิ่งไม่ว่าจะเป็น ตรงหน้าตากล้องเองนะครับข้างบนกิ่งอันนี้ก็เกิดจากที่เราได้มีการดูแลแล้วก็ ใช้เป็นตัวของเรียกว่าสูตรการดูแลตามที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการที่จะทำให้มันติดผลเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับก็คือ ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับทางดินต้องอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอะไรบ้างครับช่วงตัดแต่งนะครับเราต้องมีการให้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เม็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเก่านะครับหรือว่าปุ๋ยที่เรามีการ ผสมไว้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาพวก ซากพืชซากสัตว์อะไรเนี่ยมาหมักแล้วก็จะเป็นปุ๋ยที่เราจะให้ทางดินของเขาเนี่ยไปนะครับก็จะเรียกว่าปุ๋ยทางดินนะครับปุ๋ยทางดิน ข้อดีก็คืออยู่กับต้นไม้ต้นไม้ก็จะกินได้นานแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ธาตุอาหารที่เรียกว่าไม่ขาดช่วงนะครับแต่ถ้าเราให้ทางใบเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก15วันนะครับไม่เกิน30วันก็คือทางใบเนี่ยเราให้ได้ในเรื่องของการกระตุ้นนะครับ ทางดินนะครับอย่างที่เล่าไปนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นถ้าปุ๋ยที่เป็นธาตุ NPK เราจะให้เป็นสูตรเสมอนะครับก็คือ15 3ตัวหรือ16 3ตัวก็ได้นะครับให้ทางดินนะครับแล้วก็พรวนดินกบซึ่งวันนี้หลังจากที่ผมได้มีการทำไปสูตรที่บอกมาแล้วนะครับก็คือตอนนี้พอเข้าสู่ช่วงของการติดดอกนะครับจะทำไงให้มันติดผล จำไว้อย่างเดียวคือถ้า หน่อเขาเรียกว่าขออภัยนะครับ ดอกน้อยหน่าออกเมื่อไหร่พอเริ่มเห็นติดดอกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องมีการเขาเรียกว่า ไปบำรุงเขานะครับ ผมกำลังมองหาตัวอย่างว่า ดอกตอนนี้มันจะคงเหลือไว้ให้มั่งไหมนะครับ เนี่ยครับตากล้องอาจจะมองเห็นนิดๆนะครับ จริงๆเนี่ยพอเราตัดแต่งนะครับใบเนี่ยเขาจะมาพร้อมดอกแบบนี้เลยเห็นไหมครับ น้อยหน่าเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าถ้าเราอยากจะได้รับประทานได้ตลอดปีเนี่ยแล้วก็เทคนิคที่จะทำให้ดอกไม่ร่วงมันก็จะมีดังนี้นะครับก็คือ1ก็คือ ให้ทางดินนะครับให้ทางดินก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตทางดินนะครับทางดินนี่ต้นนี้มันเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ก็ต้นใหญ่ขนาดท่วมหัวผมขนาดนี้ก็ ผมจะให้เรียกว่า1ฝาแบบนี้ครับฝาที่เขาครอบ ไอ้กระป๋องสีมานะครับตวงง่ายแล้วก็ปริมาณมันจะเท่ากันทุกต้น อย่างบ้านผมเนี่ยมันมีไก่นะครับการที่จะให้มันต้องพรวนดินกบนะครับก็โรยแบบนี้ครับห่างจาก ต้นเนี่ยนะครับออกมาประมาณสัก 40-50 เซนเพราะว่ารากเขาจะหากินอยู่บริเวณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ให้โรยๆแบบนี้นะครับรอบต้น ถ้าบ้านใครไม่มีไก่นะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ผมอยากให้พรวนดินเพราะว่าอะไรครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่เป็น P กับ K สูงนะครับ ก็คือบำรุงผลนะครับบำรุงดอกบำรุงรากนะครับ P กับ K นะครับ ก็ให้ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่า ไม่ต้องไปพรวนมันรุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวเผื่อมี ส่งผลกระทบ อาจจะไปโดนรากแต่จริงรากเนี่ยเขาจะหากินอยู่ระดับ ตัวของหน้าดินลงไปลึกประมาณสัก5เซน ถึง10เซนนะครับ ก็อันนี้เรา เพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันลงไปอยู่ในดิน แล้วก็ได้ธาตุอาหารเนี่ยครบแล้วก็ไม่สูญเสียประสิทธิภาพนะครับเราทำการพรวนดินก็คือป้องกันอย่างของผมป้องกันไก่ด้วยแล้วก็ป้องกันการสูญเสีย ในการที่ชะล้างเวลาฝนตกนะครับแล้วก็สูตรนี้เองเนี่ยมันจะใช้ ไปยันเก็บผลเลยนะครับก็คือ สามารถให้ไปในจนช่วงเก็บผลนะครับเพราะว่าอะไรมันจะบำรุงในเรื่องของ ผล นะครับให้ผลมันใหญ่นะครับ ตากล้องจะตามมาตรงนี้ได้ไหมอันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามมานี่ มันเป็นต้นแม่พันธุ์อยู่ใกล้กันนะครับ ต้นนี้พอดี ถอด เขาเรียกว่า ถอดถุงออกเพื่อให้เห็นนะครับก็มีการดักแมลงเพราะอย่างที่เห็นนะครับพวกแมงวันทองพวกอะไรเงี้ยครับ ก็ตามที่ผมได้เคยสอนหรือว่าแชร์ลงไปนะครับเกี่ยวกับการดักแมลงวันทองนี่ก็กำจัดไปเพราะว่ามันจะถูกกันมากกับตัวของพวกน้อยหน่าพวกนี้พอเริ่มแก่จัด มันจะเริ่มมาไข่แต่จริงๆตัวเนี้ยผมจะห่อนะครับห่อด้วยโฟมนะครับตัวอย่างห่อจะอยู่ด้านนู้นนะครับก็ตัวนี้จะให้เห็นลูกนะครับเพราะว่าพอลูกเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะทำการ เอามาเช็คดูว่า ผลเนี่ยมันจะเริ่มแก่จัดหรือยังนะครับโดยน้อยหน่าเนี่ยถ้าแก่จัดเนี่ยตาเขาจะปูดออกมาอย่างลูกนี้นะครับคือยังไม่แก่จัดนะครับ เขียวฝ้ายเนี่ยมันจะใหญ่ได้ถึงประมาณครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมันก็จะทำให้ ตัวของน้อยหน่าเนี่ยมันสุกแก่จัดแล้วก็จะหวานจัดด้วยนะครับอันนี้ก็ อย่าง ในช่วง ที่ผมบอกตะกี้นะครับดอกที่มันเป็น ตูมๆออกมาแล้วเนี่ยพอเราให้ปุ๋ยทางดินนะครับสูตร8 24 24เนี่ยเสร็จแล้วให้เราพ่นแคลเซียมโบรอนตามเลยนะครับทุกๆ7วันแคลเซียมโบรอนนะครับ คือตรงนี้คือมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมรังไข่ให้สมบูรณ์แล้วดอกจะไม่ร่วงนะครับ จะเป็นเรื่องของการคั่วเหนียวนะครับทำให้ดอกเนี่ยติดผลดกนะครับถ้าใคร ทำฮอร์โมนไข่ไว้สามารถใช้ได้นะครับนำมาใช้ได้ในการพ่นตัวของน้อยหน่าห้ามอย่างเดียวนะครับช่วงที่ดอกบานหยุดทุกอย่างไม่ให้ใช้นะครับเพราะมันจะทำให้ขั้วดอกเนี่ยมันเน่านะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญของการใช้ฮอร์โมนไข่ก็คือควรจะต้องใช้ควบคู่กับตัวของน้ำหมักมะกรูดไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อราถ้าเกิดใช้ในช่วงหน้าฝนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฮอร์โมนไข่มันมีน้ำตาลพอมีน้ำตาลไปเกาะตามต้นไม้ปุ๊บมันก็จะทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งอาหารชั้นดีของเชื้อราแต่ถ้าเกิดเราให้ควบคู่กันไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหมักมะกรูดนะครับ น้ำฝางเนี่ยให้ไปพร้อมกันมันจะไปช่วยในเรื่องของลดการเกิดเชื้อราส่วนการให้แคลเซียมโบรอนสำเร็จรูปเหมือนที่ผมเคยแชร์ไปก็ สามารถให้ได้ทุก 7 วันฮอร์โมนไข่ก็ทุก 7 วันนะครับ ถ้าใครสะดวกก็คือ 7 วัน ถ้าใครที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเหมือนผมเนี่ยผมจะให้ทุก 15 วัน จะทำให้ดอกตัวของน้อยหน่าเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็จะติดผลได้ดี เดี๋ยวมันจะมีอีกต้นหนึ่งที่มีการตัดแต่งแล้วแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องเนี่ยไปดู อีกต้นหนึ่งที่อยู่ตรงทางเดินนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องตามมาเลยครับ อยู่ตรงนี้ฮะตากล้อง หามาเลยครับ จะเห็นได้ว่าต้นนี้นะครับมันถูกตัดแต่งไปใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยมันก็เริ่มติด แล้วก็เริ่มเขาเรียกว่า มีผลติดแทบจะทุกขั้วนะครับ จากการที่เราได้มีการพิสูจน์แล้วตามที่ผมได้บอกกล่าวไปนะครับ ก็คือเนี่ย เห็นไหมครับ ดอกไม่มีการร่วงนะครับ ติดมาแล้วลูกนึงคู่กันนี้ก็ติด ยิ่งข้างล่างนี่ติด เนี่ยซ่อนอยู่เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เป็นเขียวฝ้ายนะครับ เป็นน้อยหน่าที่เขาเรียกว่าดก แล้วก็ มีผลให้ผมกินได้ตลอดปีตัวนี้เป็นน้อยหน่าฝ้ายเนาะตากล้องฝ้ายกึ่งหนังไหม อร่อยอยู่หวานเจี๊ยบนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้คือตัวอย่างจริงที่ได้มีการทดลองเป็นไงครับสำหรับคำถามผมได้มาทำตัวของวิดีโอตอบในวันนี้ก็คือว่าทำยังไงให้ตัวของฝรั่ง ขออภัยนะครับให้น้อยหน่าเนี่ยมันติดดกนะครับ แล้วก็ดอกมันไม่ร่วงนะครับ เทคนิคก็ประมาณนี้ก็คือทบทวนกัน ท้ายวิดีโอคือ ตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากตัดแต่งใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับพอว่าใบเริ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใบเริ่มสะสมอาหารจนเต็มที่เป็นใบเขียวแบบนี้นะครับ เรา เริ่มให้ทางดินก็คือเป็นสูตร8 24 24นะครับ ให้เสร็จแล้ว พรวนดินครับ เสร็จแล้วเราให้ทางใบก็คือเป็นปุ๋ยที่เน้นตัวเป็นเขาเรียกว่าปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็คือเน้นตัวกลาง ตัวกลาง ปุ๋ยตัวกลางหมายถึง NPK นะครับ ก็คือไปเน้นตัว P สูงกระตุ้นเพื่อเร่งการสะสมตาดอกนะครับ แล้วก็ ผสมไปกับแคลเซียมโบรอนเลยให้ทุกๆ15วัน ถ้าใครมีเวลาก็ทุก7วันก็ได้นะครับ ให้ไปจนกว่าดอกตูมนะครับ ช่วงที่ดอกตูมดอกบานหยุดนะครับ จนพอมันติดลูกเล็กๆเหมือนที่ตากล้องเขาซูมมาเนี่ยเราเริ่มกลับมาฉีดใหม่นะครับเพื่อให้ผลเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็มันเขาเรียกว่ามันไม่เบี้ยวเนาะมันไม่เบี้ยว มันก็จะเป็นรูปทรงของน้อยหน่าแบบนี้เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นรูปทรงสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราให้เขาสมบูรณ์ทั้ง ทางใบแล้วก็ทางดินนะครับ มันจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ลูกมันจะไม่ค่อยเบี้ยว ก็จะสวยเขาเรียกว่าทรงน้อยหน่ามันทรงสวยนะครับ ก็ทบทวนกันประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนไปติดตามสอบถามกันได้เพจ เกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ส่วนใครที่สนใจพันไม้นะครับ แยกกันระหว่างสอบถามสาระเกษตรกับ ซื้อพันไม้นะครับ ซื้อพันไม้ไปที่สวนลีลาวดีนะครับ ก็สามารถ inbox มาสอบถามพันไม้ที่มี ทางสวนที่มีได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการตอบรายละเอียดทางแชทไปนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับความรู้จากการที่เอาประสบการณ์มาแชร์เอามาบอกต่อกันนะครับ ก็ใครที่กำลัง ดูอยู่ในช่วงนี้ก็คือว่ากำลังจะทำให้น้องน้อยหน่าที่สวนตัวเองติดเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้เอาไปปรับใช้ที่สวนนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือเป็นสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ เพราะตอนนี้ของเราใกล้ถึง 200,000 แล้ว เพราะว่าคนที่ 200,000 ผมมี ข่าวดีจะมาบอกนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ 200,000 นะครับ ถ้าเกิดแคปไว้ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแจกพันไม้เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก300กว่าคนจะครบ 200,000 Subscribe นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาดูกันอย่างหนาแน่นนะครับ เหนียวแน่นเป็น เพื่อนเกษตรทุกคนนะครับ ก็ยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ